ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูกาแฟปั่นค่ะ ที่เราจะชงกาแฟมาจากหม้อต้ม moka pot เลยนะคะ ก็เป็นกาแฟดำหวานๆนี่เองค่ะ อร่อยเลย นี่สูตรนี้โอเคเลย แล้วก็มีความเข้มของกาแฟที่ยังอยู่นะคะ ไม่หวานเกินไปค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูกาแฟปั่นค่ะ แล้วก็จะเป็นกาแฟปั่นที่เราจะชงกาแฟมาจากหม้อต้ม moka pot เลยนะคะ วันนี้ค่ะเนี่ยจะมาแชร์เมนูกาแฟปั่นที่เราทำเป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ก็คลิปนี้ทำกันเรียกว่าครบ ห้า สูตรกันเลยนะคะ เอสเพรสโซ่ปั่น อเมริกาโน่ปั่น คาปูชิโน่ปั่น ลาเต้ปั่น แล้วก็มอคค่าปั่นค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้สำหรับเมนูแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ moka pot ที่เราจะใช้หม้อต้มวันนี้เนี่ยใช้เป็นเบลติ สาม cup นะคะ ของรุ่น Express ค่ะ กาแฟที่เราใช้วันนี้นะคะ นี่ก็จะใช้เป็นอาราบิก้าคั่วเข้มค่ะ เอสเพรสโซ่ของเรานี้นะคะ ก็เป็นกาแฟที่เรียกว่าเข้มแต่ว่าไม่ขมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครใช้ตัวไหนอยู่ก็ใช้ตัวนั้นได้เลยค่ะ สำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เน่จะใช้กาแฟกันอยู่ที่ สิบแปด กรัมค่ะ แล้วก็บดมือหมุนนะคะ สำหรับเครื่องบดเอสเพรสโซ่ตัวนี้เนี่ยจะใช้เบอร์บดที่เบอร์สองค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาบดกาแฟกันเลยนะคะ ในแต่ละแก้วค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เราจะเปิดไฟที่เตารอไว้ก่อนเลยนะคะ ทำความร้อนรอไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาชั่งกาแฟ สิบแปด กรัมนะ อ่ะ สิบแปด กรัมนะคะ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ จริงๆ ถ้าหากว่าเราไม่ชั่งนะคะ เมื่อกี้ถ้าดูเนี่ยก็คือเน่จะใส่กาแฟไปประมาณ สอง ช้อนนะคะ สอง ช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราได้กาแฟ สิบแปด กรัมเรียบร้อยนะคะ ใส่เลย แล้วเราก็มาบดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอากาแฟมาใส่ตัวถ้วยกรองนี้เลยค่ะ พอเราได้กาแฟมานะคะ เวลาที่เราใส่เนี่ยค่ะ ก็พยายามเขาเรียกว่าเคาะๆอย่างเงี้ยนะคะ ให้กาแฟมีการกระจายตัวให้ทั่วนะคะ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมน้ำร้อนได้เลยนะคะ อันนี้ทุกสูตรของเมนูแก้ว สิบหก ออนนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เราจะใส่กาแฟ สิบแปด กรัมนะ แล้วก็บดเบอร์สองนะคะ ในทุกเมนูเลยค่ะ เมนูแรกที่เราจะทำกันนะคะ จะเป็นอเมริกาโน่ปั่นก่อนเลยค่ะ อเมริกาโน่ปั่นเราจะใช้น้ำกาแฟเนี่ยกันที่ สี่ ออนเลยนะคะ สำหรับ moka pot สาม cup ตัวนี้นะคะ เราสามารถเทน้ำร้อนมาได้เลยค่ะ เนี่ยก็จะเทมาเลยนะคะ นี่ ถึงใต้วาล์วเลยค่ะ หรือประมาณว่า ห้า ออนค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอกาแฟมาเลยนะคะ ปิดก่อนนะเดี๋ยวมันกระเด็น หลังจากที่น้ำกาแฟออกมานะคะเราก็เนี่ยก็ได้ทำการปิดเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะน้ำกาแฟเขาก็ออกมาครบหมดแล้วนะเราก็เทลงในถ้วยได้เลยค่ะ นี่ โอเคตอนนี้นะคะพอเป็นอเมริกาโน่ปั่นค่ะเนี่ยอยากจะได้ความแบบกาแฟดำที่เข้มๆหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นสูตรแบบว่าใส่น้ำเชื่อมด้วยเพราะว่าจะได้เป็นกาแฟดำปั่นที่มีความหวานด้วยนะคะน้ำเชื่อมค่ะเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดาเลยนะคะใส่ลงมาที่หนึ่งออนค่ะ หนึ่งออนนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะใส่มาหวานมากหวานน้อยนี่ก็เอาที่เต็งชอบได้เลยนะปรับเพิ่มปรับลดได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะตามด้วยน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าเนี่ยเน่จะใส่ลงมาให้ครบเจ็ดออนนะคะเพราะฉะนั้นใครจะใส่น้ำเชื่อมมากน้อยแค่ไหนค่ะน้ำเปล่าเราก็คือจะมาถึงแค่เจ็ดออนค่ะ อันนี้นะคะเจ็ดออนอ่ะโอเคแค่นี้ค่ะแล้วเราก็คนให้เข้ากัน พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยเราก็มาใส่ โถปั่นได้เลยค่ะ แก้วสิบหกออนน้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ แล้วเราก็ปั่นด้วยโปรแกรมยี่สิบห้าวินาทีนะคะอ่ะปั่นเลย เรียบร้อยค่ะแก้วสิบหกออนอเมริกาโน่ปั่นค่ะเราทำ moka pot นะคะเราก็มีเมนูกาแฟปั่นเข้มๆได้นะคะอ่าเรียบร้อยแล้วพอเป็นอเมริกาโน่เขาอาจจะมีความแบบเป็นกาแฟเหลวๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะอเมริกาโน่ปั่นของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไงง่ายไหมอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูเอสเพรสโซ่ปั่นกันบ้างค่ะเอสเพรสโซ่ปั่นนะคะเหมือนเดิมค่ะกาแฟที่สิบแปดกรัมนะคะ กาแฟสิบแปดกรัมค่ะ บดเลยค่ะ เปิดเตารอด้วยนะคะ สำหรับเมนูเอสเพรสโซ่ปั่นนะคะเราก็จะใส่น้ำเนี่ยค่ะ ลงมาจนถึงใต้วาล์วเหมือนกันนะคะก็คือประมาณห้าออนค่ะเพราะว่าหม้อรุ่น Express ของเบลติ สาม cup เนี่ยน้ำถึงใต้วาล์วเขาจะอยู่ที่ห้าออนนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่เลย น้ำกาแฟของเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาเทใส่แก้วเลยค่ะ สำหรับเมนูเอสเพรสโซ่ปั่นนะคะเน่จะใส่นมผสมค่ะ นมผสมของเรานะคะ ก็คือเราจะใส่มาที่สองออนครึ่งค่ะ ก็คือนมข้นหวานสองกระป๋องบวกนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องใช่ไหม พอมาเป็นนมผสมสองออนครึ่งก็คือนมข้นหวานที่ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ผสมนมเอาไว้นะคะอันนี้ก็เทเลยนะสองออนครึ่งค่ะ อันนี้หนึ่งออนครึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งออนนี่นะคะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ เราก็ใส่ในโถปั่นได้เลยค่ะ เอสเพรสโซ่ปั่นก็จะต้องเป็นกาแฟแบบเข้มๆนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยผงปั่นนะคะ ถ้าหากว่าร้านไหนมีผงปั่นก็ใส่ผงปั่นไปด้วยนะคะเน่ใช้เป็นผงปั่นของดาวินชีค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะใส่ไปเราจะได้เพิ่มความพรีเมียมให้กับกาแฟของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งหนึ่งแก้ว น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ ยี่สิบห้า วินาทีเหมือนเดิม กาแฟปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เอสเพรสโซ่ปั่นนะคะ เทเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอสเพรสโซ่ปั่นง่ายๆเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะสองสูตรแล้วนะ เราก็จะมาทำเมนูต่อไปคาปูชิโน่ปั่นค่ะ เน่ก็ชั่งกาแฟมารอเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กาแฟ สิบแปด กรัมค่ะ เดี๋ยวเราบดกันเลย เปิดไฟรอไว้เลยนะคะ วอร์มเตาค่ะ อ่ะ ทีนี้พอเราได้กาแฟมานะคะ ก็เทไปนะคะ เวลาเทไปให้เราคอยแบบว่าเขย่าเขย่าให้กาแฟเขากระจายตัวนะคะ เขาจะได้แบบว่าไม่แน่นไม่สูงอยู่แบบ ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยเราก็ค่อยๆ เทแล้วก็ให้เขากระจายตัวแบบนี้ค่ะ เนี่ย การสกัดกาแฟจะได้ดีนะคะ ทั่วถึง ก็ค่อยๆกดไปค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เกลี่ยให้เสมอๆกัน ทีนี้พอเป็นเมนูคาปูชิโน่นะคะ ทีนี้พอเป็นเมนูคาปูชิโน่นะคะ เน่จะใส่น้ำร้อนนะคะ ลงมาที่สี่ออนค่ะ ใส่ลงไปในหม้อต้มนะคะ สี่ออน ที่เราใช้น้ำร้อนสี่ออน เพราะว่าเราต้องการน้ำกาแฟที่สามออนนะคะ นี่ แล้วเราก็ใส่ลงไปในหม้อต้มได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กาแฟใส่ค่ะ หม้อวางค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ อ่า พอน้ำกาแฟออกมานะคะ เราก็เริ่มเบาไฟได้นะคะอ่าเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเรื่อยๆจนหมดนะคะ เพราะว่าเตาไฟฟ้าเขาก็จะมีความร้อนสะสมอยู่นะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ เราก็เทได้เลยนะ พอเราได้กาแฟมาแล้ว พอเป็นเมนูคาปูชิโน่ปั่นค่ะ เราต้องการความแบบหวานมันนะคะ มีความกลมกล่อม เพราะฉะนั้นค่ะนี่จะใส่นมผสมที่สองออนครึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะอ่าสองออนครึ่งก็คือนมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะอ่านี้หนึ่งออนครึ่งใส่ไป แล้วก็อีกหนึ่งออน หวานมากหวานน้อยก็คือเพิ่มรสเอาได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะตามด้วยนมสดนะคะ นมสดรสจืดวันนี้เนี่ยใช้ของ M Milk ค่ะ ก็ได้ใส่นมสดลงมาที่หนึ่งออนค่ะ นี่นะคะหนึ่งออน เพิ่มความมันกลมกล่อมให้กับเมนูคาปูชิโน่มากขึ้นค่ะอ่า เสร็จแล้วเราก็คน พอเราคนเสร็จแล้วเราก็เทใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปั่นค่ะ มีผงปั่นใส่ผงปั่น ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ มีก็ใส่หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำแข็งหนึ่งแก้ว แล้วก็ปั่นค่ะ ยี่สิบห้า วินาที โอเค เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมพอมีเครื่องปั่นที่เราเซตค่าได้นะคะ เราก็ไม่ต้อง คอยยืนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาตัดเอง อ่ะ เรียบร้อย คาปูชิโน่ปั่น สามแก้วแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูลาเต้ปั่นค่ะ ลาเต้ปั่นเนี่ยก็เตรียมกาแฟมาเรียบร้อยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สิบแปด กรัมนะคะ บดเบอร์สอง แล้วเราก็เตรียมเตาเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูลาเต้นะคะ เนี่ยจะใส่น้ำร้อนลงมาที่สามออนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เทน้ำร้อนเลย สังเกตนะคะว่าแต่ละเมนูน้ำร้อนที่เราใส่ไม่เท่ากันนะ เพราะว่าเราต้องการความเข้มข้นของกาแฟที่ไม่เท่ากันนะคะเมนูลาเต้ก็จะเป็นเมนูที่แบบเราจะเน้นนมใส่นมเยอะๆ เพราะฉะนั้นกาแฟก็ต้องน้อยลงค่ะ จะได้เป็นกาแฟแบบนุ่มๆหน่อยเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่กาแฟลงไป วาง น้ำร้อนแค่สามออนนะคะ ลาเต้ อ่า ตอนนี้นะคะ กาแฟของเราก็ออกมาเรียบร้อยนะ <laughs> ตอนนี้นะคะ กาแฟของเราก็ออกมาเรียบร้อยนะคะอ่ะ ทีนี้เนี่ยก็เทเลยค่ะ ลาเต้นะคะ เทเลย เราก็จะได้กาแฟมาประมาณสองออน เห็นไหมคะ ก็จะได้มาประมาณสองออนนิดๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราตวงมาตั้งแต่น้ำแล้วนะคะ ทีนี้ลาเต้เราจะใส่นมผสมสองออนครึ่งเหมือนเดิมค่ะ ก็คือถ้าเป็นสูตรหวานปกติของเน่จะใส่สองออนครึ่งทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับเมนูกาแฟ เราก็ใส่ลงไปก่อนเลยสองออนครึ่งค่ะ หวานน้อยหวานมากปรับเพิ่มรสเอาเนาะ แล้วก็นมสดนะคะลาเต้เราจะใส่นมสดลงมาที่สองออนค่ะนมสดรสจืดนะคะเพิ่มความแบบความมันของนมมากขึ้นนะคะสองออน แล้วเราก็คนค่ะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยเราก็เทใส่โถปั่นได้เลยนะคะ ตามด้วยผงปั่นค่ะหนึ่งช้อนเหมือนเดิม นี่นะคะหนึ่งช้อน ร้านไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็น้ำแข็ง ตามด้วยน้ำแข็งหนึ่งแก้ว ลงไป ยี่สิบห้าวินาทีเหมือนเดิมค่ะ อ่ะลาเต้ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะลาเต้ปั่นนะคะเห็นไหมคะว่าขาย moka pot นะคะเราก็มีสูตรเมนูกาแฟปั่นง่ายๆได้เลยค่ะอ่ะ อืมเรียบร้อยค่ะแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยอ่ะขายได้แล้วค่ะลาเต้ปั่นอีกแก้วหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะมอคค่าปั่นค่ะเนี่ยก็ชั่งกาแฟบดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเป็นแก้วสิบหกออนใส่เท่ากันทั้งหมดเลยนะคะอ่าสิบแปดกรัม สำหรับมอคค่าปั่นนะคะเนี่ยจะใส่น้ำร้อนลงมาที่หม้อต้มเนี่ยค่ะสี่ออน เราก็ตวงน้ำร้อนเลยนะคะสี่ออนใส่ลงไป ใส่กาแฟที่เราบดแล้วลงไป แล้วก็เตรียมต้มเลยนะคะ อย่าลืมนะคะพอเวลาที่เราใส่น้ำร้อนแล้วค่ะต้องมีผ้ารองด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวร้อนมือนะระหว่างที่เรารอกาแฟนะคะสำหรับมอคค่าปั่นค่ะต้องมีโกโก้ด้วยนะคะเนี่ยก็ได้เตรียมโกโก้ผสมมาเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เราเรียกว่าโกโก้ผสมนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์สำหรับทำวิธีการทำโกโก้ผสมเอาไว้ให้นะคะโกโก้ผสมเราจะใส่ลงมาที่หนึ่งออนครึ่งค่ะใส่รอไว้เลยก็ได้ อ่าเราก็ใส่เลยนะคะหนึ่งออนครึ่งเต็มถ้วยนี้เลยนะ วันนี้เวลาเราอยู่ร้านจริงๆอะค่ะเราเอาส่วนผสมต่างๆเทรอไว้เลยก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวพอได้กาแฟมาเราก็ใส่กาแฟได้เลย นมผสมค่ะหนึ่งออนครึ่งนะคะมอคค่าปั่นเนี่ยนมผสมเราใส่แค่หนึ่งออนครึ่งนะอย่าลืมนะแต่ว่าถ้าเป็นเมนูอื่นสองออนครึ่งนะคะ อย่าสับสนนะอ่าใส่ไปเพราะว่าที่เราใส่นมผสมแค่หนึ่งออนครึ่งเพราะว่าโกโก้ผสมของเราหวานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าแต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้โกโก้ผสมค่ะใส่เป็นผงโกโก้ธรรมดาเลยเนี่ยก็นมผสมใส่ไปสองออนครึ่งนะคะไม่งงเนาะ อ่าน้ำกาแฟมาแล้วนะคะอ่าเราก็เตรียมตัวได้เลย พอกาแฟเริ่มออกมานะคะเราสามารถที่จะค่อยๆปิดเตาได้นะคะเพราะว่ามันมีความร้อนสะสมที่เตาไฟฟ้า อ่าตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วเราก็เทลงไปเลยนะคะเทหมดเลยได้เลยค่ะเพราะเราตวงตั้งแต่น้ำตอนแรกแล้ว แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่โถปั่นนะคะ ผงปั่นหนึ่งช้อน นี่ น้ำแข็งหนึ่งแก้ว แล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ เรียบร้อย ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่ะ แล้วเราก็เอามอคค่านะคะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าร้านไหนมีซอสช็อกโกแลตนะคะ เราโรยซอสช็อกโกแลตลงไปด้วยก็ได้นะ จะได้เพิ่มความน่าทานให้กับเครื่องดื่มเราเนาะ อ่า เพราะว่ามอคค่าเขามีความมีช็อกโกแลตหรือมีโกโก้อยู่แล้วค่ะ โอเค แล้วเราก็ปิดฝาส่งลูกค้าได้เลย นี่เรียบร้อยค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับสูตร ห้า สูตรของ moka pot นะคะ ที่เป็นเมนูกาแฟสดปั่นค่ะ เนี่ยก็มาแชร์เรียบร้อยแล้วง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อเมริกาโน่ เอสเพรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ แล้วก็มอคค่าปั่นค่ะ ถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ยสีของกาแฟแต่ละเมนูเนี่ยสีไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ารสชาติของกาแฟแต่ละแก้วต้องไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าแต่ละแก้วที่เราทำเนี่ยได้ออกมารสชาติเป็นยังไงบ้าง มาชิมกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เริ่มจากอเมริกาโน่ปั่นกันก่อนเลยเนาะ อ่า เห็นไหม ตอนนี้ก็ละลายไปเยอะแล้วนะคะ กว่าจะทำเสร็จ ห้าสูตร อืม ก็เป็นกาแฟดำหวานๆนี่เองค่ะ ก็ไม่ได้หวานมากนะคะ สูตรนี้ อืม อเมริกาโน่ผ่านค่ะ ต่อไปนะคะ เอสเพรสโซ่ปั่นค่ะ อุ๊ย เอสเพรสโซ่ปั่นนี่ต้องบอกว่า คือเป็นกาแฟเข้มที่มีความหวานมันเลยอะ อร่อยเลย นี่สูตรนี้โอเคเลย รับรองทำสูตรนี้ขายดีแน่นอน เพราะว่าได้ความเข้มของกาแฟ มีความหวานความมันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปคาปูชิโน่นะคะ สีเขาก็จะอ่อนกว่าเอสเปรสโซ่ลงมาหน่อยนึง อืม มีความหวานมันมากขึ้นค่ะ คือจริงๆไม่ได้หวานมากขึ้นนะ แต่ว่ามีความมันแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้น แต่ยังมีความเข้มของกาแฟเข้ามาอยู่ คาปูชิโน่ก็โอเคนะ กลมกล่อม อืม ต่อไปลาเต้นะคะ ลาเต้ของเรานี่ก็คือนมจะเยอะใช่ไหม นมเยอะ อืม ลาเต้นี่เหมือนกับแบบว่าเรากินแบบเขาเรียกว่า นมกาแฟปั่นอย่างนั้นนะคะ มีความหอมกาแฟเข้มเบาๆเท่านั้นเองค่ะ อืม หวานมันได้เลย ต่อไปนะคะ มอคค่า น่ากินเนาะ เป็นมอคค่าอร่อยอ่ะ อืม หอมโกโก้เข้มโกโก้แล้วก็มีความเข้มของกาแฟที่ยังอยู่นะคะไม่หวานเกินไปค่ะใช้ได้ค่ะสูตรนี้ค่ะได้มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเมนูกาแฟปั่นที่เราชงกาแฟจาก moka pot ค่ะที่มีคนถามเข้ามานะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเป็นคลิปสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะไปลองทำดูเลยค่ะร้านไหนที่ใช้แก้ว สิบหก ออนซ์อยู่นะคะถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะหรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนบอกมานะคะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับ ห้า สูตรกาแฟปั่นค่ะที่เราชงมาจาก moka pot นะคะแก้ว สิบหก ออนซ์ไปทำตามกันได้เลยค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ